ท่านผู้ฟังคะรัฐบาลคงความมุ่งมั่นในการปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มข้น ส่งผลให้ในช่วง 10 เดือนที่ผ่านมา เกิดผลสำเร็จในการปราบปรามยาเสพติดและคดีที่เกี่ยวข้องจำนวนมาก ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่ที่กัดกร่อนทำลายสังคมไทยมาอย่างยาวนาน โดยรัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้มีนโยบายเพื่อปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่อง โดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเล่าว่ารัฐบาลได้เดินหน้านโยบาย Seal Stop Safe โดยบูรณาการทำงานของทุกภาคส่วนทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงและภาคประชาชนเพื่อยุติภัยคุกคามจากยาเสพติดทุกระดับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำควบคู่กับนโยบาย No Drug No Dealer ผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติดซึ่งตำรวจได้ร่วมกับทหารและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อปราบปรามยาเสพติดโดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคม 2568 สามารถจับกุมเครือข่ายยาเสพติดสำคัญได้ 19 คดี จับกุมผู้ต้องหา 45 ราย พร้อมของกลางยาบ้ากว่า 46 ล้านเม็ด ไอซ์ 1.4 ตัน และคีตามีน 150 กิโลกรัม และมีผู้ต้องหาในหลายวงการ
โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นมากองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสามารถสืบสวนจับกุมเครือข่ายยาเสพติดสำคัญได้ถึง 19 คดี ผู้ต้องหา 45 ราย พร้อมของกลางยาบ้ากว่า 46 ล้านเม็ดไอซ์ 1.4 ตัน และคีตามีน 150 กิโลกรัม ซึ่งได้จับกุมทั้งนักบินพระสงฆ์ไปจนถึงเครือข่ายข้ามชาติส่งด่วนและลักลอบผ่านวัสดุ ทั้งหมดนี้คือเครื่องยืนยันว่ารัฐบาลชุดนี้จริงจังกับการปราบปรามยาเสพติด
จากผลการจับกุมที่เป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนและครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศนี้แสดงถึงความมุ่งมั่นและตั้งใจของเจ้าหน้าที่ซึ่งพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เล่าถึงผลสำเร็จในภาพรวมด้วยว่าตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นมาจนถึงเดือนกรกฎาคม 2568 ซึ่งเป็นเวลากว่า 10 เดือนตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้กว่า 210,000 ราย อายัดทรัพย์สินได้กว่า 12,000 ล้านบาท ตรวจยึดยาบ้าได้กว่า 850 ล้านเม็ดพร้อมตรวจยึดอาวุธปืนและผู้ต้องหาตามหมายจับ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดยุทธการจับกุมผู้ค้ารายย่อย 8 ครั้งภายในชุมชนสามารถจับได้กว่า 62,000 ราย พร้อมกับยึดทรัพย์ที่ได้จากการกระทำความผิดด้วย
ซึ่งในภาพรวมเราสามารถดำเนินการจับกุมผู้ต้องหายาเสพติดได้ถึง 211,000 เศษนะครับ แล้วก็ยึดอายัดทรัพย์ได้ 12,000 กว่าล้านบาท อันนี้คือภาพรวมตั้งแต่ต้นปีงบประมาณประมาณ 10 เดือนครับ ส่วนยาบ้าเรายึดได้ถึง 851 ล้านเม็ดเศษครับ แล้วก็จะมีเรื่องอาวุธปืนด้วย แล้วก็ผู้ต้องหาตามหมายจับด้วย
จากความจริงจังในการดำเนินนโยบายปราบปรามยาเสพติดที่เข้มข้นและต่อเนื่องของรัฐบาลจึงนำไปสู่ผลสำเร็จที่แสดงผ่านการจับกุมผู้ค้าอายัดทรัพย์และการยึดยาเสพติดจำนวนมหาศาลอย่างต่อเนื่องเป็นการแสดงให้ผู้ค้ายาเห็นอย่างชัดเจนว่ารัฐบาลจริงจังกับการปราบปรามอย่างยิ่งยวดเพื่อตัดวงจรยาเสพติดและลดปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมให้เห็นผลโดยเร็วที่สุดธนพร ปรุณฤทธิ์รายงาน